อ่าสวัสดีครับผมบ่ายเช้านี้ครับบ่ายช่วงบ่ายครับ บ่ายมื้อนี้ เดี๋ยวพาเข้าป่าครับมื้อนี้ครับ จากที่ฝนตกพายุเข้าสองมื้อสามมื้อ ครับเราพายุเข้าจากพายุหรือฤดูฝนครับเข้ามาสองมื้อสองคืนครับ ฝนตกแห้งขนาดครับคอกหมูจนหักครับ จากตกแห้งบ่แห้งคอกหมูจนหัก หมูก็ได้ลูกเมื่อฝนตกอีกครับ มีแต่แนวเป็นครับ เอามื้อนี้หน่อยบ้านสวนฟาร์มก็ มาพามาเข้าป่าครับจักสิได้หยังแหน่ครับ ไปเลยครับ อ่าครับ ตอนนี้ได้เข้ามาแล้วครับ โอ้เข้ามาก็เห็นเลยครับพี่น้อง ครับ เข้ามาก็เห็นเลยครับ หนึ่งดอกครับเห็นแล้วครับหนึ่งดอก หนึ่งดอกเห็นแล้วครับ โอ้ครับ สวยๆครับกำลังงามเลยครับ โอ้มาเกือบบ่ทันเนาะครับเนาะ มาเกือบบ่ทันครับเกือบเท่า โอ้นี่นะครับ อืม โอ้โห ไอ้ยะ โอ้พอดีงามเลยครับกำลังงามๆโอ้ดอกนั่นเท่าครับดอกนะ ครับ ดอกนี้ครับ โอ้ดอกนี้ครับโอ้ โอ้ยังแข็งอยู่ครับยังแข็งอยู่ พุ่นนะ อือยังแข็งอยู่ครับบักใหญ่ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ สวยๆครับสวยๆดอกสวยๆครับ โอ้ดอกงามเลยครับ ฝนตกครับ ฝนตกสองมือสองคืนมื้อนี้ก็มืดมาอีกแล้วครับ ยางกันหากะกรีดได้มีดเดียวนึงครับจักแนวใดละฝนก็ได้ ดีครับ ว่าหนึ่งผัดเข่าตายวัดผู้ใดก็ได้ มามื้อนี้ผัดฝนตกดีครับบัดนี้ครับ เฮ้ย สวยงามครับ ถุงผมบ่ได้เอามามาครับ ได้ไปหาถุงใส่อันแพ็คน้ำกรดครับมาใส่ งามๆ ตัวนี้เด้อตัวนี้เป็นอะไรตัวนี้โอ้ยังแข็งอยู่ครับ โอ้บักใหญ่หนึ่งครับ เงามันบักใหญ่หนึ่ง คุณนะครับ โอ้ยังกินได้อยู่ครับยังแข็งอยู่ครับ สุดยอดครับสุดยอด ไปครับหาต่อครับ เอาครับจุดที่สอง เมื่อกี้นี่โอ้หกแห้งครับ โอ้เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้วครับเจอแล้ว โอ้ ครับ นี่ครับ อืม กำลังงามเลยครับ กำลังงามเลยสีเทาบุนี่โอ้ยังแข็งอยู่ครับยังแข็งอยู่ สวยๆครับ พุ่นเดบ่มีบ่ บ่เห็นครับ สวยๆครับตัวนี้ก็ได้ครับ กำลังพอดีครับ พอดีเก่งครับ เมื่อฝนก็มาอีกแล้วครับ หาบุญครับทางในมีบ่ บ่มีครับทางในบ่มี อ่ะไปครับ โอ้ก็คือถากเป็นที่น้องบะนี่ สิเกิดให้อยู่บ่เนาะ มันเคยเกิดครับแถวนี้แต่ว่าเพิ่นมา ทางหญ้าแล้วมันสิเกิดให้อยู่บ่ล่ะ โอ้เกิดอยู่ครับเกิดอยู่ ครับ โอ้ อวบใหญ่เลยครับดอกนี้ นี่ครับนี่แหละ อวบใหญ่คือกันครับ ปกติทางถ้าทางหญ้าทางนี่ออกเนี่ยว่ามันเกิดมันสิบ่เกิดครับอันนี้เกิดให้อยู่ครับ ครับดอกบักใหญ่บักใหญ่เลยครับ อืมคุณครับ สวยสวย ครับ ติดยัง ติดยังอยู่ แฝดครับ สวยสวยสวยครับ อ่ะครับผมพาเขาป่าบ่ายนี้กลับแล้วครับ เมื่อกี้นี่ฝน ยังเข้ามาอยู่ครับเมื่อกี้นี่ครับมืด กลับแล้วครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งครับ